มา สองเจ็ดห้าเจ็ด
สองเจ็ดห้าเจ็ด
พี่ รถคันนี้รถป้าผมเอง
รถป้า
รถเจ้าของเป็นป้าผมเอง Fortuner นะเมื่อกี้มีงบเท่าไหร่ลูก สี่แสนเหรอ มา Fortuner นะ สามแสนหกขาย
โอ้โห
กอไก่คอควายสองเจ็ดห้าเจ็ดลูก หน้าใหม่
หน้าใหม่
รถคันนี้เป็นตัวสุดท้ายก่อนเป็นหน้าแชมป์คือรถปีสิบเอ็ดหรือปีห้าสี่นะเครื่องดีเซล
โอ้ย
คันนี้เป็นเครื่องดีเซล สองพันห้าร้อย ประหยัดด้วย
ครับผม
สองจุดห้า ดีเซลมีจมูกเห็นไหมลูกเดิมไหมครับ
เดิมครับ TOYOTA นี่เดิมครับ
โตต้าเดิมนะครับ อ่ะดูห้องเครื่องแผนห้องเครื่องเลยลูก
นี่เลยนะห้องเครื่อง โอ้โหห้องเครื่องแห้งคลิป โอ้โหเดิมแผ่นเพจอยู่นี่นะ
นี่ดูแผ่นเพจนะครับ
แผ่นเพจสติ๊กเกอร์มอก
ต้นต้นต้นอยากให้ดูข้างเครื่องจังเลย รถป้าอายุเจ็ดสิบฟา ดูสภาพดิ
ไม่เกจะขี่ไปไหน
ไม่รถกิฟเลยนะ
ไม่เกไม่
แล้วราคาตัวนี้เป็นตัว วี เอ็น Turbo ย้ำนะครับเครื่อง สองพันห้าร้อย วี เอ็น นะ
ครับ
รถใหม่ไม่น้อย
โอ้โหสวยจัดเลย
สามแสนหกลูกฟังไม่ผิด
สามแสนสามแสนหกนะพี่นะ
สามแสนหกกูได้ขี่ Fortuner เครื่อง วี เอ็น Turbo
รถป้านะรถคุณป้าของเฮียเองนะ
อายุเจ็ดสิบอยากเจอไหมเดี๋ยวพาไปเจอ อายุเจ็ดสิบลูกหลานไม่ให้ขี่แล้วเพราะขี่รถไม่ไหว